มาแล้วครับ ขบวนสองหกศูนย์นะครับมาในเวลาเจ็ดโมงยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ สองเก้ามีเด็กโยนลูกอมมาให้นะครับที่ผมบอกว่าขยะไม่ใช่ขยะนะครับ เอฟ ซี หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่โยนมาให้ครับ ลุงบิ๊กขับนะครับ จี เค นะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด ลุงบิ๊กกับกับกรุงเทพนะครับไปแล้วสองหกศูนย์นะครับน้ำตกธนบุรีนะครับ เจ็ดสองห้ายังไม่มานะครับ รอหลีกที่ลูกแกนะครับ